ສະບາຍດີເນາະ ເຮົາເຂົ້າມາວຽງຈັນຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນຍ ກັບທີມງານລູກເຂີຍໃສ່ມອງພວກເຮົາເນາະ ຈະນ້ອຍເນາະ ພວກເຮົາມື້ນີ້ມີເຊີໄພແບບເລັກໆນ້ອຍໆ ເປັนไทย เอ็ม วี เพลงใหม่ของกูดและ
จี เอ็กทู
GX2 นี่
นี่กำลัง
ลุกๆเลยให้ฟังนิดนึงบ่ให้บิดบ่ให้บิด
กำลัง export กำลัง export กำลัง export
กำลัง export เนาะ ใจเย็นๆเนาะ เพราะว่าเพลงนี่ม่วนอยู่ มีจังหวะสีเนาะ
มียัง
ว่าอย่างนั้นน่ะ
นี่
เดา
ง่ายสิเนาะ เอารถไถหน้ามาเลย มันขึ้นพวกมาไล่มันบ่อยู่
เออ
จะหน่อยทีมงานเฮาสิถ่ายเป็นมือแรกเขาเสียคลิปตัวนี้ปล่อยลงตอนเช้านี่เลย เอาบ่บ่เอาหลายนะนาทีคลิปนาทีเนี่ยหานาทีก็พอนะคลิปตัวนี้นี่ปล่อยให้ลุ้นให้ลุ้นนำกันเนาะ มีลุ้นนี่ส่งไม้กูตัดให้นี่สร้างกูตัดให้นี่
สบายดีเนาะหมูส่งใหม่เนาะ
ส่งไม้
ทำไมเป็นสันนี่เนาะเป็นสันนี่เนาะ
เอามาแต่อาบน้ำ
เป็นสันเป็นสัน
นี่
นี่ส่งส่งห่านตัวนี้
อืม
ส่งห่านเป็นสร้างตัดผมยังไปเขาหาห่านนะกูโอ้ยบ่ได้เพิ่นนอนอ่อยลายๆไว้นอนอ่อยอยู่เนาะ นี่ก็ส่งของกูตัดให้เฮาเนาะเพราะว่ามื้อนั้นน่ะมันมืดมันมืดมันมืด
เบิ่งมาเบิ่งอากาศก่อน
เมื่อคืนนี้กูถือแขวกับบอมลุมเนาะ
เออถือลุ่มถือสองคนลุ่มเนาะสามลุ่มหนึ่ง
เวน สองลุมหนึ่ง
ฮะว้าโมเมนต์สามเหรอโซ่มาหน้าบ่ได้เขามาแจมบ่
สองลุมหนึ่ง โอ้โอ้โซนะกับกับไอ้กับบักโซ
โอ้ก็บักโซ่ก็บักหน่อยกินบี้บ่
ฮะ
ก็บักหน่อยเนาะบ่โอ้
หน่อยอยู่กับป้อม
โอ้หน่อยอยู่กับปอม
เอ้ยบ่แม่นป๊อปยูมีแต่ว่า
มื้อคืน มื้อคืนนี่อัดกันมาแต่จนฮอดนี่สองโมงสองโมง
อ๋อหน่อยหน่อยอยู่เจมหน่อยน้ำเจม
สองโมงพวกเพิ่นนั่งทางกระบะเบิดนะ กินเบียร์แต่ในสตอรี่ตำเบียร์ตำอีหยังก็มีความสุขต่างหลัง <laughs> เป็นยางพาราเนาะตอนมาน้ำทางโอ้
เอออ๋อ
ตามโมนี่สิเป็นยางพารา
เป็นชีวิตวิน
เออสไตล์ยังจำมาลาอยู่เนาะ
โอ้จะน้อยเนาะเขาจังสิให้ให้ฟังถ่ายเป็นเอ็กซ์พอร์ตให้ฟังนิดนึงหรอกให้ฟังหลายหรอกจะได้หูให้ฟังเอาน้อยนึงมันมีจังหวะอีกจังหวะหนึ่งอีกเซอร์ไพรส์อีกแล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะเซอร์ไพรส์ม่วนนะจังหวะน่ะแต่ว่าบ่บอกตอนนั้นเป็นจังหวะไว้เซอร์ไพรส์ในเพลงเนาะไปทาเบิ่ง
บ่บอกบอกบ่บอกบ่บอก
ถามพ่อ
ในเพลง
ถามพ่อ
ฟังคืนเด้อ
มีอยู่แน่นอนเพลง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยฟังฟัง
เด้อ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 
เอาน้อยหนึ่งเด้อน้อยหนึ่ง
เด้อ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 
เอาเลยเริ่มต้นหวยก็เห็นบีดไรดิวันวันวันครับครับสุดยอดเนาะ
โอ้ สุดยอดไปเลยทุกคน สุดยอดไปเลย
เพลงนี่
มามา
โอ้ยมันน้อยพอ
เฮ้ย
เฮ้ยจะน้อยเนาะเขาจะได้ฟังน้ำกันเนาะมือไรปล่อย
ไอ้มีแล้วไปเลย
ไอ้มีเดี๋ยวปล่อยเลยซิมันมือนีนะ
ตัดแล้วว่ามือนี้มือนี้ตัดแล้ว
โอ้แล้วอยู่หรอ
ตัดตัดในโทรศัพท์
พอพอพอแล้ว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 
เฮ็ด
เซอร์ไพรส์หน่อยนะเนาะก็เจ็บเนาะ
เจ็บ เจ็บ
เจ็บเนาะเจ้าของเพลงนอนเงาอยู่นอนเจ็บที่นอนเจ้าของเพลง
เจ็บ
จะน้อยเนาะเขาจังสิเจอกัน
มาโหลดโหลดโหลด
เพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ด export เนาะเขาสิเอาลงคลิปนี้เอาลงสั้นๆเนาะคลิปเป็นแบบอันนั้นซื่อๆเอาเอาเล็งแซงก่อน
เอายู เอส บี เลย ยู เอสบี เลย
แม่เขา
แล้วเขาเขามาเพิ่ม
เอา เขาสิเอาเขาใส่ต่อกับคลิปตัวบางเสาร์นี่เนาะเพราะว่าบางเสาร์นี่เขาก็ถ่ายแล้วเนาะ
แบบ เรื่องมันสิแบบ แบบได้ปะ
ว่าสิอันนั้น
มันสิบ่บ่
ว่าสิเซอร์ไพรส์คือเก่าเอามากินอาหารเก่าอีกคือเก่าเนาะมีสมาชิกเพิ่มมา
บ่สับ ให้ให้ให้แบบ
ประจำเนาะว่าแต่แต่ต้นเนี่ยเขาบ่ได้สู้ทายพวกเพิ่นดอกเพิ่นโดนๆจะมาหาของเพิ่นเนาะเนาะทีมงานไอ้น้อง
ให้เป็นตลก ให้แบบ แบบ
ว่าโดนๆเพิ่นจังเห็นหน้าเพิ่นจะเข้ามาเนาะ
แก๊งสเตอร์
ก็สิคุ้นๆอยู่เพลงเพิ่นกะเพลงอ่าแต่ใจได้แต่มองเนาะ เพลงนั้นเนาะเพลงบ่มีคารมเนาะ
Okay.
บ่มีคารมสามสามคนจะได้เนาะดอกวันนี้เนาะ
เอานี่เป็นบ่แม่น
บ่แม่นนี่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
มีแต่เจ้าบ่
นาคือเนาะกูเป็นผู้สาว
อ่าเพิ่นสมาชิกในทีมงานเฮากันเนี่ยเขากันเพิ่นเฮ็ดบีทเฮ็ดหยังให้โซฟานาหยังกันก็เป็นเพิ่นนี่เนาะเฮ็ดบีทให้ซื้อตาเจ เพลงใหม่ก็อย่ายอกแน่ แน่นอนทีมงาน
สบายดีเนาะยินต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์กุดเนาะ
สบายดีเนาะ
คือเปล่า
เจ้านายไปห้องเราก็บอกมาเลยเด้อตุ้มส่งไม้กูเบิ่งกันบ่เอาบ้าบ่
พี่สบายดี สบายดีว่าดีพี่เนาะ
ตุ้มกูก็จะอยู่งานมาหมุนบ่เอา
นี่เนาะ
บ่เอา
ยินดีที่ได้คุยกัน
มันแค่แค่แบบคล้ายๆ
เนาะแต่ละคนเนาะก็อ่าผู้ติดตามก็สิหูเนาะหาหน่อย เค ทู พี เนาะส่วน อี เค พี สุดนี้ขึ้นมาเวียนน้ำเฮากันเนาะขึ้นมากับแอปแอปกันเนาะ สูตรอ้ายมันเนาะตัวนี้เนาะ
เด้อจอนี่ไอโซ่ขาดเกินเนี่ยตอนนี้เบิ่งนี่
สุดสุด
นี่จะเข้ามากันแบบ
ฮะ
ขาดเกิน
ขาดเกินแห้งตัวนี้ทุกอย่างแห้งเลยสูงกับขาดฮะ
ทีมเฮาทีมเฮาเนี่ยมาแบบนี้เลย
มายัง
แอปทิป
แอปแอป แอปเริ่มดิมุกแล้วมุกเริ่มสิเขามากเกินนะ
ขี่มาอัดกันเลยมาเลย จะจอดตรงนี้
คือใหม่มานำดิ
อัดกันสปากกระป๋องหมดแล้ว จะน้อยเนาะเขาจะสิกินเขาคือเก่าแหละกินเขากันที่ไทยเบิ่งทีมงานมีประมาณ
บอกรถตู้มันไปจอดโรงแรมไม่ไปขี่มา มันขี่รถตู้ว่าคนเดียว
เอ่อสินับให้เบิ่งเนาะ
เนี่ยได้เมื่อ
จะคนเนาะนี่ก็สามห้า
เมื่อขี่มาเทื่อเดียว คือใหม่มานำ
หกเจ็ดแปด
อัดได้
เก้าสิบสิบเอ็ด สองทางนี้เนาะเริ่มเด็กเก็บเด็กหน่อยมาคนหนึ่งได้สองคน สามเนาะ
นี่
อะ
ไม่เอาต้องให้หมอเด้อ
ไม่ยัง
มันจอนสิคอรู้เด้อ เล็กคอ
ใช่ปะ
แต่มึงเล็กคอ
เรคคอร์ดโอ้บันทึก
อ้าวต่อมาเนี่ยถึงจะต่อ
โอ้มุกเจมเนาะ จะนอนจะกินเขาในทีมเขาก็มาก่อนนะจะมาถาอาหารอาหารสั่งมียังเนี่ยซาโพโน
นี่ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
กิ่งมา
ต้มไก่
ต้มไก่เนาะ
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์เนาะ
กะ ต้มไก่
ว้าย
ต้มไก่
อยู่หานี้เขาจะจีจื้อนอนลิ้นมุกนี่ อ่ะแล้วจังเขากินเขาเนาะคลิปนี้มันคือสีซ้ำกันหานเก่าเยอะ แล้วจัง ทาเบิ้งเพลงเนาะมื้อแรกแม่นทาย เอ็ม วี เพลงใหม่ของ ที เจ เอ็ม you know บ่บอกเนาะว่าเพลงหยังแต่ฟังข่าวๆไปแต่ทำอิฐแหละ แล้วเราจะเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ จะเบิ่งติดตามชมนำกันเนาะพี่น้องที่ติดตามที่เฮามาเนาะ เอา เอา เกียมที่ออกกลับเลยเนาะไปส่งทีมงานพุ่นเด็กเหล็กมาหาเด็กหลายๆขนาด นี่ครับมาหามาหาเหล็กนี่หลายๆขนาดนี่เอารถตู้เนาะไปส่ง พอแยกกันไปกับโซฟาน่านี่เนาะโอ้คุ้นๆเว้ย จะน้อยเขาจะออกเดินทางไปเนาะ ไปที่พักคุณพอเพิ่นกระเซ็ดบีเทศยังเดี๋ยวตามไปดูประเทศเอาที่นอตัดคลิปตัวนี้นี่แหละแล้วจะเจอกัน อี พี หน้าเนาะ เพราะตอนแรกนี่เขาก็ไปถ่ายเพลง ที เจ เอ็ม เพลงใหม่ของ ที เจ เอ็ม แต่เจอกัน เพลง ที เจ เอ็ม แต่ว่ากูเป็นคนร้องเนาะ แล้วเขาจึงเจอกันใน อี พี หน้าเนาะตอนนี้นี่แม่นเฮาสิขออนุญาตครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง น้อยหนึงซะตอนสิปิดคลิปคลิปนี้ว่าทีมงานวัยรุ่นประเทศหยังอยู่ที่ห้องนอนเนาะแล้วจังสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำหลังเนาะ สอนนักเรียนขับรถใหม่เนาะบางทีเขาสอนรถกระบะเฮาวันนี้มาสอนรถตู้ อ่าเปิดแอร์ก่อนติ เปิดแอร์เนาะรถตู้สตาร์แลก
ใส่เลขหนึ่ง
ใส่เบรกถอยหลังแล้วเว้ยจะไปใส่เบรกหนึงไงอยู่แบบเบียดเบียดบิโรบิโก้อย่างนี้มาเบื้องนี่สุด
เหยียบเบรก เหยียบเบรกกันนะ
เออเหยียบเหยียบขาน้ำเหยียบเบรกน้ำ
เออเออ
เอาเอาเบรกมือลงก่อนตอนทำอีทนี่เป็นเบรกมือลงนี่เบรกมือเออเบรกมือลง แล้วก็เออเหยียบเหยียบเหยียบมันอยู่มาจำอยู่มาหาขวานี่จำแล้วก็ถอยลึงลงดุมเดี๋ยวโรบิโก้เนี่ย เขาอยู่บ่เหยียบขาเขาจำจำติ เออเขาแล้วค่อยๆปล่อยขาดปล่อยเบรกออกสุดตีนโดด ค่อยปล่อยขาดว่ะนี่เพราะว่าปล่อยกันไรแหละเนาะ พยายามเบิ่งแวนข้างแวนขวาเบิ่งทางหลังนำเออ
เยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวสิเหี่ยวใส่ มากลเขาใส่ ค่อยๆเนาะ สิเบิ่งนำเลย นะที่เจมแอบขับรถถอยรถนี่ ค่อยๆเหยียบขาดเขา ค่อยๆเหยียบเบรก เหยียบขาดวันนี้สิเหยียบเหยียบขาดจอดจำเออแล้วก็เหยียบเบรก ใส่เกียร์ไปนะ ใส่อยู่ใส่ขึ้นดึงขึ้นเทิงเอ้ย
ปึ๊บ
แล้วก็ เออนี่นี่เลขมันมันเฮ็ดไปตามเลขมันเออ
นี่
เออแล้วก็ปล่อยคาด
ไปครับใช่ปะ
นะ
ครับใส่ดีปะ
วันไหนมันกว้างมันมีวันกว้างเว้ย ครับหอมแถวนี้ก่อนก็ได้ก็
เยอะได้หลายอยู่เลย
ได้ได้อยู่ ถ้ามาบ่วิ่งจังเหยียบเบรกก็เหยียบขาด แล้วก็จังถอย
เยอะได้ป่ะนี่รีบไป
วิดวิดวิด มันมีเลินกว้างๆไว้แถวนี้เว้ย ดูเขามาก่อนจะหาเดินกว้างๆให้สิพาไป
ไปล้างหน้า
เออถอยหลังขาวขางรถฟอร์จูเนอร์บ่
ฮะ
ขางรถฟอร์จูเนอร์ข้างหลังเขาถอยหลังเขาขางค่อยๆถอยเด้อ แมน แมน
เออ
ถอยแล้วก็เบิ่งทางหลังนำค่อยๆปล่อยเบรกค่อยค่อยๆคอด อักแล้วจะก็เบิ่งแวนแซงเบิ่งนั่นนำ เออวันวิดกลวิดวอ เออ เออหาความไรมันตรงๆวิดแล้ว เบิ่งน้ำเนาะย้ำจำฟ้า เออเบิ่งทางหลังน้ำ อ๋อ อ๋อมันดังซื่อๆแต่ก็เหยียบคาด เอาใส่เกียร์วาง เออวางเลย
มาเอาไปเลย
แมน
อ่านสิวะ
ไปหนาตัว
อืม
วางเลย อันอีกสองตัว
นี่เรียกว่า
เออวางปล่อยปล่อยปล่อยคานเหยียบเบรกน้ำ ดึงเบรกมือเคลื่อน เออวางเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมอดแอร์เขาก่อนเพอรถคันนี้ มันต้องในมอดแอร์ ตามเจ้าของเขามามอดแอร์
ว่ามาเลย
ฮะ มอดเลย
ไว้ล็อกคอวะ
บอมหลอกเองมา ดึงเบรกมือขึ้นมาเออได้แล้ว จบคลิปตัวนี้ <laughs> ว่าจีเจมเคยแอบมาแล้วครับรถวีโก้เฮา
อืมไอหนึ่งไอหนึ่งสอน
ซ้อนเลยครับรถเทือหนึ่งใกล้เติมได้ซ้อนตอนน่ะ บัดวางก่อนจึงสีผ้าไปครับอีกอยู่บนทางลงๆกว้างๆ
น่าจะถอยอีกมาไกล
<laughs> จอดยางเหรอ จอดห่างๆกันซะเอาไว้เลยซะกระเจไปน้ำเจ้าจ้าโซนถามมาสิ
ๆแล้วตักข้าวข้าว
ก็น้อยเนาะย่างคือไปถึงของวัยรุ่นเฮ็ดสร้างแน่เนาะของวัยรุ่นเนาะ นี่แม่นเวลาว่างของทีมงานเคยเสมองเนาะตัวเฮ็ดเพลงคิดเพลง เอาเฮาจังสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ถ้าตอนไปถ่ายเพลง เอ็ม วี เพลงใหม่ของ ทีเจมเนาะเพลงของกูดร้องแต่ว่าโปรเจกต์ของพวกเรามันรวมกัน